การใส่ตารางในโปรแกรม PowerPoint นะครับ วิธีการใส่นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็มี 2 วิธีนะครับ ก็คือ 1 ก็คือมาคลิกที่ตรงหน้าสไลด์ได้เลยนะครับ มันจะเป็นรูปตารางอยู่ เขียนว่าแทรกตาราง เราก็สามารถคลิก แล้วก็ใส่ตารางได้ครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับไปที่เมนูแทรกข้างบนครับ เลือกตารางครับ แล้วก็สามารถกำหนดตารางได้ ว่าเราต้องการใส่กี่ตารางนะครับ เมื่อเราได้ตารางเรียบร้อยแล้วก็สามารถใส่ข้อมูลได้นะครับ ตามที่เราต้องการลำดับที่ ชื่อ สกุลนะครับ ทีนี้บางครั้งเวลาเราทำงานเนี่ย ตารางตอนแรกเนี่ยพอเรากำหนดไปแล้ว มันจะมีจำนวนตารางที่มันไม่พอนะครับจำนวนแถวไม่พอ วิธีการเพิ่มแถวนะครับ ให้เรานำเคอร์เซอร์เมาส์เนี่ยให้อยู่ตรงช่องสุดท้ายเลยนะครับ ของตารางแล้วกดแท็บนะครับ TAP นะครับแท็บ1ครั้ง เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มแถวให้นะครับทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆถ้าต้องการเพิ่มอีกนะครับ ก็แท็บเหมือนเดิมครับ ก็จะเพิ่มตารางให้นะครับ ส่วนวิธีการยืดตรงนี้ด้านล่างเนี่ยครับ มันเป็นการขยายนะครับ ไม่ได้เป็นวิธีการเพิ่มนะครับอันนี้เป็นการขยายปรับขนาดตามความต้องการนะครับ ส่วนเวลาเราจะเปลี่ยนสีไปคลิกข้างบนครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามต้องการนะครับ เห็นไหมครับก็ลองไปใช้ดูนะครับ วิธีการใส่ตารางในโปรแกรม PowerPoint ครับ